أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <clears throat> بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านก่อนอื่นต้องขอกำชับวซียะห์สั่งเสียตักเตือน ตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน ให้มีการตออัตให้มีการเชื่อฟังในคำดำรัส ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วในขณะเดียวกันเรานั้นก็จะต้องออกห่างในคำสั่งห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ทรงห้ามปรามกับเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบ่าวผู้ที่ชื่อว่าภักดี เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ สิ่งที่อยากจะพูดคุยเพื่อเป็นการเน้นย้ำทำความเข้าใจให้กับท่านพี่น้อง ได้รู้ถึงจุดประสงค์และก็เป้าหมายที่ชัดเจน ตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกกับเราในในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นวันนี้มีผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม คนเหล่านั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวันนี้พระผู้อภิบาลของเราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์ไว้เพื่ออะไร หลายคนที่เป็นมุสลิมกลับตอบไม่ได้ ถ้าคนคนอื่นที่ไม่ใช่มุสลิมถ้าเราไปถามเขาว่าใครเป็นผู้สร้าง ถ้าไปถามว่าใครสร้างมนุษย์มาเพื่ออะไรถ้าเขาตอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เขาไม่รู้อัลกุรอานไม่รู้ว่าคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบอกกับเขา บอกไว้ว่าอย่างไร แต่เราในฐานะคนที่เป็นมุสลิมท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ เราจะต้องรู้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์เรามาในวันนี้เนี่ยสร้างมาทำไม ให้มามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยสร้างมาเพื่ออะไร ให้มาใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยมาอยู่เฉยๆหรือว่าอย่างไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ถ้าวันนี้อัลลอฮ์ไม่เมตตาถ้าวันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความโปรดปรานกับเราเนี่ยท่านพี่น้องเรานึกไม่ออกหรอกครับ เราจะเอาสติปัญญาของเราหลายๆหัวหลายๆสมองในการที่จะมารวมกันแล้วมานั่งคิดดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วอัลลอฮ์สร้างเรามาเพื่ออะไรเนี่ยคิดยังไงมันก็คิดไม่ออก แต่ที่นี่ในอายะหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกกับเราในซูเราะห์อัซซาริยาตอายะที่ห้าสิบหกเนี่ยท่านพี่น้อง เราไม่ต้องคิดเลยครับ เราไม่ต้องคิดเพียงแค่ว่าอ่านอัลกุรอานแล้วก็เชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรเลยเรารู้ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์บอกในอายะนั้น พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่ามาคอละตุลจินนะวัลอินส์ เราไม่ได้สร้างยินและก็มนุษย์มาเพื่ออื่นใดเลยท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องมาดูเป้าหมายในอายะนี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราละอิลลาลิยะบุดุนไม่มีเหตุผลไม่มีจุดประสงค์อื่นๆใดเลยนอกจากสร้างมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาใครคนใดคนหนึ่งที่เขารู้ว่าเขาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรู้ว่าอัลลอฮ์สร้างเขามาเพื่ออะไรเนี่ยท่านพี่น้อง เขาจะไม่ทิ้งละหมาด เขาจะไม่ทิ้งละหมาดวันศุกร์ เขาจะไม่ทำสิ่งต่างๆที่ขัดต่อหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกๆสิ่งที่อ้างเพราะทุกๆสิ่งที่พูดมาเมื่อข้างต้นเนี่ยมันคือเป็นการบอกบอกว่าเรานั้น พร้อมยอมจำนนในการที่จะ เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาดก็ถือเป็นการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราเสียละเสียสละเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเดินทางมาที่มัสยิดมาฟังคุตบะห์มาละหมาดวันศุกร์ร่วมกันก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายอิบาดะห์ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอนบอกให้กับเรานะท่านพี่น้องอิบาดะห์มีหลายอย่างมากที่เราสามารถที่จะกระทำได้ ไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ที่เป็นเรื่องของกอลบียะห์ การอิบาดะห์เคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการใช้หัวใจ ใช้หัวใจของเรา โดยการอะไรโดยการเกรงกลัวอัลลอฮ์ โดยการรู้สึกละอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่นี้เราก็อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้แล้ว อิบาดะห์ในเรื่องของบาดานียะห์แสดงออกในเรื่องของร่างกายในเรื่องของอิริยาบถต่างๆที่เราสามารถที่จะกระทำได้ในเรื่องของการละหมาดการรุกัวการสุญูดนี่เป็นอิบาดะห์ในเรื่องของบาดานียะห์ อิบาดะห์ในเรื่องของเกาลียะห์เราก็ทำได้ พูดออกมาอะไรที่เป็นบทเป็นบทซิกรุลลอฮ์ อะไรที่เป็นบทการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการบ่งบอกว่าเราสามารถอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้จุดประสงค์เป้าหมายแล้วว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวอันดับต่อมาเราก็ต้องแสวงหาทางที่เที่ยงตรงด้วย เพราะฉะนั้นท่านพี่น้อง ตัวผมเองท่านพี่น้องเองถามว่าวันนี้ใครไม่รู้ว่าไม่รู้บ้างว่าโลกดุนยามันจะไม่ มาลายมันจะไม่สลายรู้กันหมดครับคนที่เป็นมุสลิม แม้กระทั่งคนต่างศาสนิกเขาก็รู้ ว่าวันสิ้นโลกว่าโลกจะต้องแตกดับมีแน่นอน เรารู้กันหมดทุกคนเลยท่านพี่น้อง ชีวิตของเราที่เกิดมาอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยท่านพี่น้อง ใช้ชีวิตโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบปีโดยประมาณอายุเฉลี่ยของประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าใครไม่รู้ว่าไม่รู้บ้างว่า ทุกๆคนจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าใครไม่รู้บ้างครับ รู้หมดทุกคนครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าในเมื่อเรารู้ว่าชีวิตของเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ไอ้ก่อนที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์และไปเจออัลลอฮ์นี่แหละ เราจะเอาอะไรไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดเตือนกับตัวผมเองและกับท่านพี่น้องเนี่ยให้เราอย่าหลงดุนยามากนัก ให้เราเสียสละเวลาของเราให้อัลลอฮ์บ้างให้เราเสียสละเวลาไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างเพราะชีวิตดุนยาเนี่ยมันสั้นนิดเดียวเอง มันสั้นนิดเดียวเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและโลกจากหลังหลังจากนั้นแหละมันจะเป็นโลกที่จีรังยั่งยืนและก็ถาวรดุนยาหกสิบเจ็ดสิบปีเองท่านพี่น้องที่เคารพรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ถ้าวันนี้เราอ่านอัลกุรอานถ้าวันนี้เราไปดูในคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องชีวิตของเราเนี่ยเราจะไม่อยากจะเอาอะไรกับดุนยาเลย เราไม่อยากจะเอาอะไรกับดุนยาเลยเพราะดุนยามันมีเศษเสี้ยวที่เราจะทำให้หัวใจของเรานั้นไปหมกมุ่นอยู่กับมันน่ะน้อยนิดมากๆเลยเกี่ยวกับรอห์มัตที่อัลลอฮ์ประทานให้ในโลกดุนยาใบนี้ของเรา เพียงนิดเดียวถ้าเปรียบไปเป็นเปอร์เซ็นต์เดียว แต่ชีวิตของเราหัวใจของเราร่างกายของเราความรู้สึกของเราเราพร้อมที่จะอะไรอุทิศตนให้กับดุนยาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถามว่าอาคิเราะห์ของเราล่ะ อัลลัมบารซักของเราล่ะอาคิเราะห์ของเราล่ะกิยามัตของเราล่ะ เราเตรียมอะไรไว้ทั้งทั้งที่คำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่าวะมาฮาซิฮิดดุนวะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลลาละฮวุนวะละอิบ ถามว่าวันนี้ใครไม่รู้บ้างคนที่เป็นมุสลิม มุสลิมนี่อัลลอฮ์บอกกับเราในสุเราะห์ อังกะบูตอายะที่หกสิบสี่ อัลลอฮ์บอกว่าและชีวิตในโลกนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งใดเลยท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องลองคิดดูตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับเราถามว่าจริงไหมนอกเหนือเสียจากเพียงการรื่นเริงและก็การละเล่นเท่านั้น เอาท่านพี่น้องเวลาท่านพี่น้องมีอะไรสักหนึ่งอย่างที่เป็นของละเล่นที่มีความรู้สึกว่ามันสุดยอดแล้วในชีวิตของฉันที่ฉันได้รับของมันมีความสุขที่สุดละ พักเดียวเท่านั้นแหละท่านพี่น้อง มีความสุขพักเดียว วันเวลาผ่านไปไอ้สิ่งความสุขต่างๆเหล่านั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปตามกาลเวลาแล้วถามว่าการเวลาที่มันผ่านไปในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ผ่านเราไปแล้ว ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอะไรเราเราทำอะไรเตรียมอะไรไว้ในการที่จะไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ถือได้ว่าเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺสร้างเรามา สร้างเรามาให้อยู่ในดุนยาแล้วก็บอกจุดประสงค์ให้เรารู้ว่าสร้างมาทำอะไรแล้วก็บอกว่าเวลาที่ในดุนยาเนี่ยอัลลอฮฺสร้างเอาไว้ให้เราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ใจของเราจะไปผูกติดอยู่กับมันเนี่ย แทบไม่มีอะไรเลย แล้วอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาอัลลอฮ์ไม่ได้ให้คนแต่ละคนไปแสไปสอดแสวงหาทางกันเอาเอง อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาทุกๆคนอัลลอฮ์วางทางเอาไว้ด้วย วางทางเอาไว้ด้วยว่าเดินยังไงที่จะไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เดินยังไงที่จะมาให้พลัดหลงออกจากทางตรงอัลอิสลาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราท่านพี่น้องเคยได้ยินหะดีษตัวนี้บ่อย ที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอานิ้วของท่านขีดไปบนผืนทราย บนผืนทราย และท่านก็เอานิ้วของท่านชี้ไปบน ผืนทรายนั้นที่ขีดเอาไว้และก็ชี้ด้วยกับมือของท่านว่าว่าอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมะ ชี้ด้วยนะครับไทยไม่ชี้เนี่ยอาจจะยัง อาจจะยังนะอาจจะยังคิดว่าทางนั้นทางนี้แต่นบีขีดไว้เสร็จเรียบร้อยนบีชี้ให้บรรดาซอฮาบะห์ดูท่านพี่น้อง แล้วก็อ่านอายะห์ต้นนี้ในซูเราะห์อันอันอามอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถามว่าวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มา บอกจุดประสงค์เป้าหมาย และกับการใช้ชีวิตอยู่ดุนยาไม่ได้เนิ่นนานไม่ได้เนิ่นนานเลยและก็สร้างทางตรงมาให้เดินด้วย แต่ถามว่าวันนี้มนุษย์ของเรามีจำนวนไม่ใช่น้อยที่อัลลอฮ์สร้างทางตรงมาให้ แล้วก็ยังเดินพลัดหลงออกจากหลักทางตรงอัลอิสลามเยอะแยะมากมายท่านพี่น้อง สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราว่านี่แหละคือหนทางที่เที่ยงตรง สร้างมาให้มีหนทางที่ถูกต้องให้มีอยู่อย่างเดียวเอาใจของเราน้อมยอมรับแล้วก็เดินตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะนาลาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูฮูให้ปฏิบัติตามแนวทางนั้น อย่าไปเอาแนวทางอื่น วะลาตัตตะบิอุสซุบุละ ถ้าพี่น้องต้องยอมรับว่าไอ้แนวทางอื่นนั้นมีเยอะนะครับ มันมีเยอะตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกและนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราด้วยมีหลายกลุ่มมีหลายก๊กมีหลายเหล่าและอัลลอฮ์ก็บอกกับเราด้วยว่ามันมีหลายทางอื่น ที่จะทำให้ตัวเรานั้นพลัดหลงออกจากหลักทางตรงของอิสลาม เตือนเรา ให้ทางตรงมาบอกกับเราแล้วก็บอกว่าไอ้ข้างทางตรงน่ะมีทางของชัยฏอนอยู่อัลลอฮ์บอกเรานบีบอกเรา ด้วยความรักด้วยความห่วงใยท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าวันนี้เรารู้จุดประสงค์ถามว่าวันนี้เรารู้อะไรครับเรารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในดุนยาน่ะมีความสุขเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองถ้าจะไปเปรียบเทียบหรือว่าจะไป ไปอะไรไปแลกเปลี่ยนเอาดุนยาไปแลกเปลี่ยนกับอาคิเราะห์น่ะหลายต่อหลายคนยอม หลายต่อหลายคนยอมเอาดุนยาไปแลกกับศาสนาของอัลลอฮ์หลายต่อหลายคนเอายอมที่จะเอาดุนยาไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮ์ ทั้งที่มันแลกกันไม่ได้เลยท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย แล้วถามประการสุดท้ายที่สุด การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยวันนี้ผมถามท่านพี่น้องเนี่ย ว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาถามหน่อยสิมีอาชีพอะไรที่จะทำให้ตัวเรานั้นมีความสะดวกสบายในโลกดุนยาท่านพี่น้อง บอกผมได้ไหม ว่ามันมีอาชีพอะไรทำไปแล้วแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น จะไปค้าขายจะไปทำไร่ทำสวนทำนา มีอาชีพอะไรบ้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการันตีว่าไอ้คนคนนั้นจะต้อง พบกับความ สะดวกสบายในดุนยา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์วางเอาไว้เป็น step step เนี่ยท่านพี่น้องการใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าไปประกอบอาชีพนั้นจะประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่อัลลอฮ์บอกอยู่อย่างเดียวเนี่ยว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จและได้ความสะดวกสบายมีอยู่อย่างเดียวท่านพี่น้องอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราในอัลกุรอานในซูเราะห์อันนะฮลูอายะที่เก้าสิบเจ็ด ถ้าวันนี้มุสลิมทุกคนถ้าวันนี้บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนอยากมีชีวิตดีในโลกดุนยา ทำยังไงครับ อัลลอฮ์บอกกับเราว่ามันอามิลซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุน ฟะลานุฮยิยันนะฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ นี่อัลลอฮ์ขอแค่นี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในอัลกุรอานบอกแค่นี้ ใครก็แล้วแต่ที่ปฏิบัติคุณงามความดีคุณงามความดีหน้าที่นี้นะเป็นคุณงามความดีที่อัลลอฮ์สั่งเป็นคุณงามความดีที่นบีสอนที่นบีสั่ง ไม่ใช่เอาสติสตังของเราไปคิดเองว่าอันนี้มันดีอันนี้มันใช่ไม่ใช่ เราไปดูว่านบีสั่งอย่างไรเราทำแบบนั้นแหละเขาเรียก การงานที่ดี ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นอุนซาจะเป็นผู้หญิงจะเป็นสุภาพสตรีไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นผู้ชาย สุภาพบุรุษ วะฮุวะมุมินุน มุมินุนอัลลอฮ์บอกผู้ใดที่ปฏิบัติตามนะความดีทั้งผู้ชายและกับผู้หญิงโดยที่เขานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไซ นั่นหมายความว่าอะไรครับ คนที่เป็นมุคนที่เป็นสุภาพสตรี ถ้าศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสถานะของเขากระโดดจากความเป็นมุสลิมเป็นมุมินะโดยทันที ส่วนคนที่เป็นมุสลิมที่เป็นผู้ชาย ถ้าเขาศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความครบถ้วนสมบูรณ์กระโดดจากความเป็นมุสลิมไปเป็นมุมินโดยทันที แล้วคนที่เป็นมุมินะกับคนที่เป็นมุมิน สถานะของเขาที่เขาจะได้คืออะไรครับ และที่ว่าเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เขาสบายเฉพาะดุนยาอย่างเดียวอัลลอฮ์ให้สองโลกด้วยท่านพี่น้องดูขอเพียงอย่างเดียวว่า จะไปประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่เอาความเป็นมุมินใส่ไปในหัวใจของเขาด้วย จะไปเป็นล่ามจะไปเป็นนักการเมืองจะไปเป็นอบต.จะไปเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาความมุมินใส่ในใจไปด้วย แล้วเขาจะประสบกับความ สำเร็จในชีวิตของเขา ถ้าเกิดมีความมุมิน ความเป็นมุมินอยู่ในใจของเขาไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดก็แล้วแต่สวมความเป็นมุมินไปอยู่ตลอดสวมความเป็นมุมินะไปอยู่ตลอดท่านพี่น้องอัลลอฮ์การันตีอัลลอฮ์การันตียืนยันว่าคนคนนั้นจะได้มีชีวิต ชีวาที่สะดวกสบายในโลกดุนยาถามว่าใครไม่เอาบ้างครับ คนทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาทำงานกันงกงกงกถามว่าเราต้องการอะไร ทำงานความสบาย แต่ถ้าอยากได้ต้องการความสบายทั้งทางใจและก็ทางกายท่านพี่น้องกลับมาเป็นบ่าวผู้ที่รู้คุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับมาเป็นบ่าวผู้ที่เป็นมุมินและอัลลอฮฺจะประเคนความสะดวกสบายให้ อัลลอฮฺบอกกับเราต่อไปว่า ฟะลานุฮยิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์ในชีวิตดุนยาเราจะได้ความ สะดวกสบายในดุนยาอย่างเดียวพอเปล่าเปล่า วะลานะจซิยันนะฮุมอัจเราะฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะอ์มะลูน และในวันกิยามะห์หลังจากที่ชีวิตของเราได้จากโลกดุนยานี้ไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้บากบั่น ทำกันไปมุมานะทำกันไปในสิ่งที่เป็นอามาพวกอะไร อามัลอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะให้เราเห็นทั้งหมดเลยในสิ่งที่เราได้กระทำไป ไม่ว่าจะเล็กไม่ว่าจะน้อยไม่ว่าจะใหญ่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นใบเบิกทางให้เราไปมีชีวิตอยู่ในอยู่ในอาลัมบารซักอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเป็นความปรารถนาที่สูงสุดของคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคนเพราะฉะนั้นท้ายคุตบะห์นี้ขอให้พวกเราทุกคนได้รู้และเข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างให้เรามาอยู่ในชีวิตอยู่ในเราใช้ชีวิตไปวันๆวันนี้ตื่นมาก็ตื่นมาเดี๋ยวเย็นมาก็กลับไปนอนเหมือนเดิมพรุ่งนี้มาก็ตื่นมาเหมือนเดิมไปทำงานเย็นกลับมา ท่านพี่น้อง ชีวิตของเราเนี่ยการเวลาของเราเนี่ยหมดไปกับดุนยากับสิ่งที่ไร้สาระเพียงพอแล้ว วันนี้ให้ชีวิตของเราเนี่ยให้มันหมดไปเพื่อเป็นการอุทิศตนให้อุทิศเวลาของตัวเองให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างเพราะมันจะเป็นแนวทางเดียวที่อัลลอฮฺจะการันตีให้เราได้รับความสะดวกสบายทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ผมฝากไว้เป็นข้อคิดให้กับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุม วัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟารอ